มาเดี๋ยวเรามาวัดความยาวนะว่าตัวนี้ยาวกี่เซนนะครับ อันนี้ไม้เมตรนะ นี่ไม้เมตรนะครับผม ความยาวนะครับ โอ้โห53 เซน53 เซนน่ะ ครึ่งเมตรกว่า นะครับผม53 เซนนี่เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม ครึ่งเมตร ปลาช่อนยาวครึ่งเมตร ครับผม โอ้ ไม่ทำให้ FC ผิดหวัง มา FC มา